ขณะที่ BMW Series 3 กับ Mercedes-Benz C-Class ตีกันอย่างเมามัน Lexus ก็ได้ทำการปรับใหม่ให้กับ IS แล้วใหม่ตรงไหนไปดูเลย เมื่อดูงานดีไซน์หลายคนก็งงว่ามันปรับตรงไหน ใช่แล้วครับ จริงๆแล้วมันเป็นเพียงแค่ minor change เท่านั้น เพราะจุดที่เปลี่ยนเรียกได้ว่ามันก็พอเห็นความแตกต่างได้บ้างแหละ แต่ในภาพรวมนั้นก็ไม่ได้เปลี่ยนกันเยอะขนาดนั้น เริ่มกันที่กระจังหน้ากับช่องดักลมก็จะมีการปรับดีไซน์ให้ลงตัวยิ่งขึ้น จากเดิมนั้นก็จะดูนาฬิกาทรายจ๋าๆเลย พร้อมกับช่องซ้ายขวาที่มีการตกแต่งใหม่ให้มีขนาดเล็กลง และแน่นอนว่ากันชนก็จะมีการจัดระเบียบให้น่าเตะตายิ่งขึ้น ส่วนด้านข้างดูทรงแล้วจะไม่ปรับอะไรเยอะ นอกจากล้ออลลอย 19 นิ้วจากรุ่นพิเศษก็มาอยู่ในรุ่นธรรมดาเรียบร้อย ส่วนด้านหลังได้เปลี่ยนสปอยเลอร์ให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น แต่ก็ยังคงสีดำเหมือนเดิม พร้อมกับโลโก้ตัว L ก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่า Lexus ตามที่เห็นนี้ ส่วนสีเทาอมน้ำตาล Neutrino Grey จากเดิมนั้นที่อยู่ในรุ่น Climax Edition มาวันนี้ก็มีให้เลือกในตัวปกติเรียบร้อย ในที่สุดภายในห้องโดยสารที่ใช้มาตั้งแต่ปี 2013 ก็ได้เปลี่ยนแปลงชุดใหญ่เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโทนสีที่ใช้ก็จะมาพร้อมกับแดงสุดร้อนแรงอย่าง Prominent ตลอดจนไฟ Ambient Light ที่ให้กันถึง 50 สี จะสามารถเลือกได้ถึง 14 ธีมอีกด้วย ส่วนจอเครื่องเสียงแน่นอนว่าจะมีขนาด 12.3 นิ้ว พร้อมเมนูกราฟิกใหม่ ที่แม้ว่าจะไม่อลังการเท่าแบบจอ 14 นิ้วเหมือนกับรุ่นพี่ แต่อย่างน้อยตัวเมนูจะมาเป็นแบบใหม่แกะกล่อง เช่นเดียวกับตัวมาตรวัดที่มีขนาดเดียวกัน และกราฟิกนั้นดูอลังการกว่า Toyota หลาย ๆ รุ่นเช่นเคย ส่วนพวงมาลัยเห็นได้ชัดว่ายกมาจากรุ่นพี่ทั้งวง แม้ดีไซน์จะไม่ฉีกแนว แต่อย่างน้อยปุ่มควบคุมเป็นระเบียบมากกว่าเดิม แม้ Paddle Shift จะออกแบบให้ดูล้ำขึ้น ตลอดจนหนังที่หุ้มพวงมาลัยนั้นมาในโทนสปอร์ตอย่างชัดเจน เห็นได้ชัดว่าตะเข็บนั้นมาเป็นสีแดงเลย แน่นอนว่าช่องแอร์จะมีการปรับดีไซน์ใหม่ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาที่ดูล้ำๆ แต่ตรงกลางกลับทำให้ดูเรียบง่าย และเข้ากับแผงแดชบอร์ดส่วนปุ่ม Start มาเป็นแบบสีเงินทั้งชุด พร้อมดีไซน์ตัวปุ่มใหม่แกะกล่องอีกด้วย ต่อเนื่องถึงปุ่มควบคุมระบบปรับอากาศ ที่แม้ว่าดีไซน์นั้นจะไม่ล้ำเหมือนกับหลาย ๆ ค่าย แต่อย่างน้อยการใช้งานนั้นมันง่ายและสะดวกมาก ๆ แถมตัวปุ่มนั้นดีไซน์ให้เหมือนกับแป้นเปียโนที่ดูหรูหรา อีกทั้งที่ชาร์จโทรศัพท์ทั้งแบบเสียบสายผ่าน USB Type C และแบบไร้สาย เป็นการจัดเรียงใหม่ให้ใช้งานสะดวกยิ่งขึ้น แน่นอนว่าคอนโซลเกียร์จะไม่มีเมาส์สำหรับควบคุมจอกลางอีกต่อไป จึงเหลือเพียงแค่ปุ่มปรับเสียงกับเปิดปิดจอ และย้ายปุ่มควบคุมอุณหภูมิเบาะทั้งร้อนและเย็นมาไว้ตรงกลาง และลวดลายที่อยู่คอนโซลกลางนั้น ก็จะมาพร้อมกับชื่อ Forged Bamboo ที่จะทำเป็นแบบลายไม้ไผ่ที่ดูแปลกตาและผิวสัมผัสเรียบเนียนขึ้น แม้ดีไซน์ตัวเบาะจะยังคงเหมือนเดิม แต่การใช้โทนสีดำตัดแดงนั้นทำให้ดูแปลกตาขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ส่วนระบบช่วยเหลือการขับขี่ติดตั้ง Advanced Drive ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Teammate ที่ทำให้การขับขี่บนถนนหลวงนั้นทำได้ง่ายขึ้น ทั้งการควบคุมเบรก คันเร่ง ระยะห่างตัวรถ และการเข้าเลนนั้นทำได้อย่างนุ่มนวลขึ้น อีกทั้งยังมีระบบตรวจจับสายตาเพื่อดูว่าคนขับนั้นง่วงเหงาหาวนอนหรือเปล่า ระบบช่วยเหลือการขับขี่ Lexus Safety System Plus มีการปรับปรุงใหม่ ทั้งระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ที่ฉลาดขึ้น ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติที่มีระยะตรวจจับกว้างกว่าเดิม และทำได้หลากหลายขึ้น ระบบเตือนมุมอับด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติก็ให้มาไม่มีขาด แน่นอนว่าระบบ Proactive Driving Assist ที่คอยป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุก็มีเช่นกัน ซึ่งกล้องด้านหน้าจะคอยตรวจจับวัตถุ และตัวรถนั้นจะคอยหลบหลีกสิ่งนั้นตลอดจนลดความเร็วไม่ให้ไปชนกับคันข้างหน้าทั้งทางตรงและทางโค้ง พร้อมระบบช่วยเปลี่ยนเลนอัตโนมัติเพียงแค่กระดิกไฟเลี้ยวครั้งเดียว รถก็จะเลี้ยวให้เองเลย แน่นอนว่าระบบเตือนมุมอับด้านหลังพร้อมเบรกอัตโนมัติก็ต้องติดตั้งมาให้ ซึ่งตรวจจับผ่านเซ็นเซอร์หลังที่มีมาให้เต็มพิกัด ขณะที่กล้องรอบคันนั้นสามารถมองทะลุพื้นได้อีกด้วย แถมกระจกมองหลังแสดงภาพจากกล้องด้านหลังได้ เรียกได้ว่าฟังก์ชันความปลอดภัยนั้นอัปเกรดชุดใหญ่ไฟกระพริบเป็นของแท้เลย ขุมพลังที่ได้ไปต่อจะมีเพียงแค่เครื่องเบนซิน 3.5 ลิตร V6 กำลังสูงสุด 318 แรงม้า แรงบิด 360 นิวตันเมตร พร้อมระบบจ่ายน้ำมันฉีดตรง D4S พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะ SPD-S มีทั้งขับหลังและขับเคลื่อน4ล้อ อีกขุมพลังหนึ่งที่ได้ข่าวว่าไปต่อในญี่ปุ่นชัวร์ๆเลยก็คือเครื่องเบนซิน 2.5 ลิตร D4S พร้อมระบบไฮบริดกำลังรวม 220 แรงม้า แบ่งเป็นเครื่องยนต์ 178 แรงม้า แรงบิด 221 นิวตันเมตร และมอเตอร์ไฟฟ้า 143 แรงม้า แรงบิด 300 นิวตันเมตร พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะ SPD-S และมีแค่ขับหลังเท่านั้น ส่วนงานวิศวกรรมจะมีการปรับปรุงพวงมาลัย power ไฟฟ้าที่มีอัตราทดแบบแปรผันทำให้การเลี้ยวนั้นทำได้แม่นยำและคล่องตัวขึ้น ส่วนช่วงล่างแบบแปรผัน AVS จะมาพร้อมกับ Linear Solenoid ที่แปลงพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานกล จึงทำให้การทรงตัวนั้นทำได้อย่างมั่นคงและราบรื่นขึ้น ยืนยันนะว่า Lexus IS โฉมที่ 4 เตรียมทำตลาดภายในปี 2026 คาดว่าในเมืองไทยอาจพบกันอย่างเร็วในช่วงมอเตอร์โชว์ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติม ถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันในคลิปถัดไปครับ